TOYOTA YARIS ATIV Sport Premium ปี 2021 ไมล์หมื่นโล ถูกที่สุดในประเทศไทย 469,000 บาท ผ่อน 7,700 นะครับ ถ้าซื้อสด 469 ไม่เก็บ VAT ถ้าซื้อผ่อน 469 ผ่อน 7,700 รายได้เกิน 16,000 บาทขึ้นไป ทักหาข้อความได้เลยนะครับสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาภาระเยอะอะไรมา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริง แล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมา ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ VAT กับตัวนี้ TOYOTA YARIS ATIV ไฟหน้า LED Full Light Full LED แล้วนะครับ มีตัดหมอกเป็น LED นะ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ขาวตัดดำทั้งคันนะครับ แม็กเป็น two-tone นะครับ โครเมียมรมดำนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับตะเข็บข้างเราก็ต้องเดิมเหมือนเดิม นี่ครับพี่ ตะเข็บข้างเดิมครับผม เบาะหนังดำด้ายขาวนะครับเบาะหนังดำด้ายขาว นี่ครับตะเข็บข้างเดิม ด้านหลังเบาะหนังดำด้ายขาวเลยครับ ล้อแม็ก two-tone นะครับล้อแม็ก two-tone นะครับ เป็นกุญแจ keyless start สามารถเปิดท้ายหลังได้เนาะนี่ครับเปิดท้ายหลังได้นี่ครับพี่อาร์คแท้จากโรงงาน สวยจัดตะเข็บข้างเดิมนะครับ ตัวนี้ก็มีตัวเขาเรียกว่านะ ชาร์จแบตด้านหลังให้ 2 จุดนะครับ ก็วางคาซึมคาซีทได้หมดนะ รถมันทันสมัยสมัยใหม่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ สวยแท้เดิม นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมดครับ ดูเลขไมล์ได้เลย ไมล์หมื่นโลนะครับเห็นไหมโอ้โหหน้าจอสวยจัดเลย นี่ครับดิสเบรกหน้านะครับแบ็ก two-tone โอ้โห สุดในรุ่นเบอร์หนึ่งประเทศไทยน็อตหน้าซ้ายเดิมนะครับ ขวาเดิมครับพี่ไลท์ห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป 469,000 บาท ปี 2016ไปปี 2021 ปี 2021 ไมล์หมื่นโลสีขาว ใครสนใจทักหาข้อความได้เลย เดี๋ยวพาไป test drive ดูถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป เดี๋ยวพาไป test drive นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมนะครับ ติดตามพี่เสือด้วย ไป เดี๋ยวไป test drive กันนะครับตะกี้เห็นกันแล้วเนาะไมล์16,000เนาะนะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมายก่ายกองนะครับ จะไป test drive ให้ดูเนาะ อ้อกล้องถอย ถามมารู้ไหมมีกล้องถอยรู้แต่จะอวด วิทยุบลูทูธ USB iPod โทรศัพท์ Smart Driver Android Apple CarPlay มีให้ครบหมดนะครับและระบบหน้าจอเป็นทัชสกรีนหมดแล้วนะครับเสียงมาแล้ว นะครับพวงมาลัย multi ปิดได้จากนี่107ก็เปลี่ยนเป็น88นะครับแต่ไม่ได้เปิดเสียงให้ดูแค่อยากให้รู้ว่าหน้าจอมันทัชสกรีนได้แค่นั้นนะครับแผงแอร์ก็นะครับก็กดตามเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลหมดแล้วไป test drive กันครับผมนะครับตรงนี้ลืมบอกไปมีกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับตัวท็อปจะมีกล้องบันทึกหน้ากับกล้องบันทึกหลังให้นะครับปะ test drive ดิฟรา นะครับ469,000 บาทถูกมาก นะครับเดี๋ยววันนี้พาไป test drive อีกหนึ่งเส้นทางที่เราจะไป test drive กัน นะครับนี่ก็ทางเข้ามาเข้าบ้านร้านผมเข้าได้3ทางนะบางนาต่อซอย23นี่ศรีนครินทร์56นะครับแล้วก็อุดมสุขซอย60แต่วันนี้จะวิ่งไปทางอุดมสุขซอย60ให้ดูสำหรับใครที่วิ่งมาทาง ซีคอนสแควร์นะครับใครวิ่งมาซีคอนสแควร์ทางซีคอนสแควร์ก็ เลยเจอสี่แยกศรีอุดมและเลี้ยวขวาส่วนใครที่มาจากทางประเวศนะครับประเวศสวนหลวงนะครับก็ข้ามสะพานลอยมานะครับข้ามสะพานลอยมาแล้วก็ ตรงมาได้เลยแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าพี่เสือมาไม่ถูกไม่รู้จักทั้งประเวศทั้งซีคอนพี่ Google Map เถอะ นะครับพิมพ์ Google เลยครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือยังไงเจอแน่นอนนะครับโอ้โหเฉิดฉายขนาดนี้ โอ้ยขายที่200 วา นี่ครับ ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ นี่ครับ นี่ครับง่าย สบายรถไม่ติดด้วยนี่ครับ อุดมสุขซอย60นะครับบางคนไม่รู้นะครับนี่ตรงสมบูรณ์โภชนานั่นแหละนะครับใครเคยผ่านสมบูรณ์โภชนาก็เลี้ยวซ้ายซอยเนี่ยครับป้ายอุดมสุขซอย60ชัดเจนมาก เราวิ่งตรงมาอย่างเดียว ง่ายไหม ง่ายจัดเลย นะครับ ตามทางมาแล้วจะเจอสี่แยกถ้าเลี้ยวขวาไปเซ็นทรัลของผมเลี้ยวซ้าย มาหาผมเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเกิดใครอยู่ที่อยู่แถวเซ็นทรัลก็มาหาผมได้ นี่ครับพี่ ถ้ามาทางนี้ก็พอเลี้ยวซ้ายมาตรงมาอย่างเดียว ตรงมาอย่างเดียวตรงมาเรื่อยๆ นี่ครับพี่แล้วก็ถึงร้านผมแล้ว นะครับ ใครที่สนใจนะครับมาเอาได้เลย นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับแบบนี้ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตถ้าเกิดใครอยากได้รถแบบนี้สนใจทักข้อความมาถ้าคุณดูรถหารถอยู่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนลองติดต่อผมได้ที่เสือ TigerUsedCars อย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ